เราอยู่ในธงเขาได้เอ้ยนี่ไงเราแตกอืมแตกโทเกนโทซึกะอือแตกโอ้โหบอกเลยโคตรแรงครับเออโทเกนโทซึกะอือแตกครับโทเกนโทซึกะอือแข็งครับโดนทีเดียวใจเย็นก่อน เราจะสอยให้เลือดมันเหลือน้อยครับโทเกนชิราคาชีอือห้าพันแปดตีเออโทเกนชิราคาชีอือเกือบแตกฮะโทเกนโทซึกะอือหมื่นสาม โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yutt Jung นะครับ เออสวัสดีชาววันพีชที่น่ารักทุกคนนะครับต่อจากคลิปหนวดขาวนะครับวันนี้มาเป็นคลิป คือโคสึกิโอเด้ง <laughs> เอออะไรวะน่ะ นั่นแหละครับเออโคสึกิโอเด้งนะครับนะสายหมัดขาวนะครับผู้สืบทอดโชกุนแห่งวาโนะคุนินะครับเออโคสึกิโอเด้งนั่นเองนะครับ เออเวลแปดสิบนะครับ boost สองนะอืมสำหรับเหรียญนะครับเหรียญใส่มาเป็นเหรียญหนวดขาวนะครับพลังโจมตีสามช่อง แล้วก็พลังชีวิตหนึ่งช่องพลังป้องกันอีกสองช่องนะครับแล้วก็เป็นตัวนี้เป็นเหรียญเมาโก้เหรียญอีเวนท์ที่ผ่านมานี่เองนะครับก็ได้ย่น skill สองมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอืมนั่นแหละ status ก็ประมาณนี้เลยนะครับย่น skill สอง แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เค โอ ศัตรูนะครับแล้วก็ย่น skill หนึ่ง สองเปอร์เซ็นต์ ในโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อโดนศัตรูโจมตีนะครับ นั่นแหละก็เป็นเหรียญของหนวดขาวกับมาโก้นะอืมสำหรับเรื่อง skill นะครับผมก็จะเจาะลึกหน่อยนะเพราะว่าผมไม่เคยรีวิวเลยนะครับตัวนี้ skill หนึ่งนะครับวิชาโอเด้งสองดาบนะครับโทเกน ชิลาทาคิ อะไรวะน่ะ <laughs> เออเคลื่อนที่เข้าหาแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับศัตรูระยะไกลนะครับอีกทั้งยังสร้างความเสียหายให้กับศัตรูในระยะกลางในขอบเขตที่กำหนดนะครับหลังจาก skill ทำงานจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวนะครับ skill พลังโจมตีอยู่ที่สองร้อยยี่สิบสองครับขั้นที่สองอยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ cooldown สามสิบสี่วินาทีนะครับสำหรับ skill หนึ่ง skill ที่สองนะครับวิชาโอเด้งสองดาบนะครับโทเกนโทซึกะนะครับพุ่งชนสร้างความเสียหายต่อเนื่องให้กับศัตรูในระยะไกลนะครับอีกทั้งมอบสถานะไม่สามารถฟื้นฟูนะครับก็คือตัดเลือดนั่นเองนะครับหลังจาก skill ทำงานก็ไม่เสียการทรงตัวเช่นเคยนะครับ skill พลังโจมตีอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับอัตราการตัดเลือดก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับระยะเวลาก็สิบห้าวินาทีนะ เออแล้วก็ขั้นที่สองก็พลังโจมตีอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบนะครับ cooldown สามสิบเจ็ดวินาทีนะครับสำหรับ โทกินโทซึกะนะครับ ตัวนี้เป็น boost attack นะ boost พลังโจมตีนะครับ เออ trait นะครับ ตัวนี้ trait น่าสนใจมากนะครับ แม้จะโดนการโจมตีถึงขั้น เค โอ นะครับ ก็จะทนด้วยพลังชีวิต เหลือหนึ่งนะครับ เมื่ออยู่ในเขตสมบัตินะครับ อืม อยู่ในธงเท่ากับอมตะนั่นเองนะครับ trait ต่อไปนะครับ ตอนที่โจมตีศัตรูนะครับ ด้วย skill หนึ่งนะครับ จะยกเลิกการเพิ่มพลังโจมตีของศัตรูนะครับ อืม แล้วก็ยกเลิกการเพิ่มพลังป้องกันของศัตรูด้วยนะครับ trait ต่อไปนะครับก็คือตอนที่เราโจมตีศัตรูนะครับ ด้วย skill สองนะ เออจะทำให้ เอ่อ ยังไงอะทำให้การตายของศัตรูนะครับไร้ผลนั่นเอง อืม skill สองนะ เพราะว่ามันมีตัดเลือดนะครับ แล้วก็จะฟื้นฟู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของความเสียหายที่ได้รับนะครับ สูงสุด ห้าพัน นะครับ และเพิ่ม cooldown การหลบหลีกของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อโจมตีศัตรูด้วย skill <coughs> อะไรติดคอ <laughs> โอ้โห โคตรแย่อะ โอ้ รีวิว รีวิววันนี้โคตรแย่ <coughs> อะไรวะ นั่นแหละ แล้วก็ trait ที่หนึ่งนะครับ ก็คือสร้างความเสียหายนะครับ เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ความเสียหายที่ได้รับลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อมีพลังชีวิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวเองอยู่ในสถานะไม่เสียการทรงตัวนะครับ ระยะเวลาสั้นนะ เป็นเวลา หก วินะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ในเขตสมบัตินะครับ trait เวล แปดสิบ ก็ เมื่อโจมตีศัตรูนะครับ ที่อยู่ระหว่างการเพิ่มพารามิเตอร์นะครับ จะยกเลิกสถานะผิดปกติที่เสริมแกร่งตัวละครที่เข้าข่ายในเวลาที่กำหนดนะครับ เออ เมื่อคุณสมบัตินี้ทำงานสถานะผิดปกติที่ได้รับจากศัตรูก็ไร้ผลเช่นกันนะครับ ยกเว้นสถานะไร้เทียมทานนะ เออ ยกเว้นอมตะนั่นเอง แล้วก็ย่น cooldown skill หนึ่ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อยกเลิกการเพิ่มพารามิเตอร์ของศัตรูด้วยคุณสมบัติของตัวเองจะเพิ่มพลังโจมตี จะพลังโจมตีเพิ่มนั่นแหละ อืม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลาสามวินะ อืม ไม่แสดงผลซ้ำนะครับ ส่วน boost ก็สร้างความเสียหายด้วย critical เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวนี้ถ้าใส่กันเหรียญกันสั่นมาเนี่ย พวก เอ่อ ไอ้นี่กันสั่นอ่ะ มันจะดีมากเลยนะครับ แต่ก็เขาจัดเหรียญมาแบบนี้นะ ผมก็ไม่อยากยุ่งนะครับ ขอแบบให้ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้คนที่เขาเอาไปปั้นต่อที่ได้ ไอ ดี ไปก็นั่นแหละ ปั้นต่อเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใน rank เลยครับ เราอยู่ rank A บวกอย่างเช่นเคยนะ ใกล้จะขึ้น S ลบแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะ Let's go
ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปกันต่อผมมีข่าวดีมาบอก ตอนนี้ผมได้สร้างกลุ่ม One Piece Bounty Rush X ทู ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี เกมวันพีชแล้วนะครับ ใครสนใจอยากเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยเด้อ ถ้าใครไม่อยากโดนเกรียนโดนบิด ไอ ดี เข้ามากลางได้กับผมเลยนะครับ แถมยังมี ไอ ดี ขายราคาหลักสิบหลักร้อยถูกๆแบบนี้ต้อง เฟสบุ๊ค จังโตะอามิโนะได้เลยเด้อ อย่าลืมเข้ามาในกลุ่มกันด้วยเด้อ
โอเคครับ เปิดเกมกันมาแล้ว ตาแรกของเรานะ ผมยังไม่รู้นะครับว่ามันเป็นยังไง ผมไม่เคยเล่นนะตัวนี้ นั่นแหละ คลิปก่อนก็ อ่า ตอนตาที่สามอ่ะ ตาที่แพ้อ่ะ ก็นั่นแหละ ก็ได้เล่นไปแค่นั้นแหละ <laughs> นั่นแหละ ไม่กี่วิเองนะครับ อืม นั่นแหละ ก็เรามาลองกัน ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ผมก็ไม่รู้นะครับว่า skill อะไรมันเป็นยังไงนะครับ เออ ที่ผมไปดูรีวิวมาก็พยายามอย่าออกจากธงนะครับ ที่ผมรู้มานะ ผมรู้มาแค่นี้นะครับ ทีมเราไม่มีสายโล่ ไม่มีสายวิ่งนะครับ ผมก็จะขอดึงธงแรกเลยแล้วกันนะ อืม ส่วนทีมเขาโรเจอร์ครบเลยครับ อือหือ เสียใจว่ะ มา เราอยู่ในธงเขาได้ เอ้ย นี่ไงเราแตก อืม แตก อุ้ย โซโลครับ โซโล โซโล เดี๋ยวนะ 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 ใจเย็นก่อน เอ้ย โซโลครับ โทเกน โทซึกะ อือหือ แตก โอ้โห บอกเลยโคตรแรงครับ ผมเจอตัวนี้ผมสู้แทบไม่ได้นะ โคตรแรง แรงจริง แรงอะไรจริงนะครับ นี่ปาดปาดปาดธรรมดา อุ้ย แตกครับ อืม มา มาเลย ขออยู่ในธงแล้วกัน เออ ขออยู่ในธงแล้วกัน จิ๊บจิ๊บ นี่ เออ ขอดึงธงเลยแล้วกันนะ ไม่มีใคร อุ้ย โอ้โห ไม่มีใครสนใจก็ว่าจะดึงธงสักหน่อยนะครับ โทเกนทิราคาชิ อือหือ เออ โทเกนโทซึกะ อือหือ แตกครับ อือหือ อันเบอร์โดนทีเดียวฮะ บอกเลย โคตรตึง โอ้โห ตึงจัดครับ โรเจอร์ดึงธงหน่อยครับ อืม เดี๋ยวปาดให้ เดี๋ยวปาดให้ อือหือ เดี๋ยวปาดให้ครับ เอาเลย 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 โอเค ปาด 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 อุ้ย อุ้ย มันเก็บเลือด อือหือ มันล้มไปแล้วฮะ ไม่เป็นไร โอเค มา ถ้าผมพูดชื่อท่าแรกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ โทเกนทิราคาชิ อืม เอา ดอทฮะ โทเกนโทซึกะ อุ้ย เฮ้ย สายวิ่งทีมเราออกไปก็แตกหมดครับ ไม่ไหว เออ นั่นแหละครับ ก็ได้แค่นี้ อุ้ย เอ้า มองไม่เห็น โอ้โทเกนทิราคาชิ เอ้า ผมเอาออกมาผิดตัว อือหือ ทุบ ทุบก่อน ทุบก่อน เพื่อนดึง ดึง ดึง เออ ดึงก่อน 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 ดอท โห มันไม่ปล่อยสักที อือหือ โห แตกฮะ เฮ้ย เอา เอาแล้ว ธงยังไม่เสียครับ โทเกนทิราคาชิ อืม มาครับ ไอหมอนี่ โทเกนโทซึกะ โอ้โห โดน โดนเตะครับ โดนเตะก่อน อื้อหือ เสียดาย เตะ ฟาด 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 นี่ นี่ โอ้ โอเคครับ แพ้ไปนะครับ สำหรับตาแรก อื้อหือ โอเคครับ มากันแล้วสำหรับเกมที่สองของเราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าว่าแพ้ก็เอาตามแพ้เลยนะครับ เพราะว่า ผมมีเวลาไม่มากนะครับ ก็จะรีบเล่นรีบจบนะครับ อืม รีบเล่นรีบจบคลิปนะ ก็จะเต็มที่ครับ อืม ผมจะเต็มที่ให้นะ นั่นแหละ ก็นั่นแหละ มันก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรหรอก ผมก็จะเล่นให้เต็มที่นั่นแหละ อืม นั่นแหละ รีวิวทั้งทีครับ ก็ขอเล่นให้เต็มที่เลยแล้วกันนะครับ มา มีตัวมาครับ มีตัวมาครับ มาเลย โทเกนที่ราคาชิดอด โอ้โห ทำไมมันสั้นจังอะหรือว่ามันต้องล็อกเป้าอ่ะโทเกนโทซึกะ แข็งครับ โดนทีเดียว โอ้โห สุดจัดครับผมบอกเลย โอ้โห แล้วตรงกลางว่างให้เราไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีตัวมาครับ มีตัวมา มีตัวมา ดอทอืม ดอทได้ครับ เออ มาอยู่ในธงก่อน นี่ เออ อยู่ในธงก่อนนะ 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 เออ เลือดเหลือหนึ่งครับ อืม มา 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 เออ ใจเย็น ใจเย็นก่อน เราจะสอยให้เลือดมันเหลือน้อยครับ โทเกนชิราคาชิ ห้าพันแปด โอ้ โคตรแรงครับ สุดจัดครับตัวนี้ผมเริ่มชอบแล้วแหละ เออ ผมว่ามันจะตึงกว่า เขาเรียกอะไรนะ จะตึงกว่าโซโลผมเลยโทเกนอุ้ย เฮ้ย โห โดนปาด น็อกครับ สีดำ โอเคครับ มาแล้ว เออ ผมก็เจอจริงๆนะที่มันเป็นประเด็นนะครับ เอ่อ ประเด็นที่ว่าดอทนะ อืม ประเด็นที่ว่าเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ คนลดแรงลงมานะครับ อืม แต่ละคนมีโอเวอร์บูทนะ ไอดีผมยังไม่มีนะ โทเกนทิลาทาชิ อืม แตกฮะ สวย แต่เราไม่ได้คิวนะ เพื่อนเราได้นะครับ เออ ไม่เป็นไรครับ มา โอ้โห มัน มันพากันมาแบบเต็มเลยว่ะ มันไม่สงสารผมเลยว่ะ ไอ้หมอนี่ ดอท อืม ตีไปครับ ตีธรรมดา ไอ้โห โดนสะบัดกิฟฟอน โดนสะบัดกิฟฟอน โทเกนทิลาทาชิ โอ้ โอเคครับ มาแล้ว โอ้โห เมื่อกี้พลาดครับ อืม พลาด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 จริงๆ แล้วผมไม่ชอบสู้ในธงนะ ผมไม่ชอบตีอะไรแบบนี้ เป๊ะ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 ในธงแบบนี้ ผมไม่ค่อยชอบนะครับ เออ แต่ก็มันก็เป็นคุณสมบัติของ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ธงโดน ธงโดน โทเกนทิลาคาชิ ดึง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  ดึง เพื่อน เพื่อนมายืนหน่อย เพื่อน โอ้โห แพ้โอ้โหนิดเดียว โอ้โหนิดเดียวเองทุกคน หืมมาเดี๋ยวมาดูสกอร์ครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ โอ้โห หนึ่งลงไปหนึ่งครับคิวไปสามนะเกมนี้ เสียดายครับธงเดียวเองเมื่อกี้นะก็ประมาณนี้ครับไปเดี๋ยวเราไปดูเกมสุดท้ายกัน โอเคครับมากันแล้วสำหรับเกมสุดท้ายนะครับถ้าว่าแพ้ก็ ขออภัยนะครับ <laughs> ไม่รู้จะว่าไงผมแพ้มาสองตาติดแล้วเนี่ยตั้งแต่เล่นไอ้ตัวนี้มานะครับอืมแต่ก็ได้ช็อต kill เยอะเหมือนกันนะเพราะว่าเราสายหมัดไงล่ะ ถ้าไม่ร้อนก็ไม่ใช่โอเด้งนะครับไอ้ตัวนี้มันคงกระพันครับผมบอกเลยเอออาจารย์วัดเส้าหลินนะคงกระพันครับ คงกระพันชาตรีเอ้ยลืมไปว่าทีมเรามีนิกะครับโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษเพื่อนอ้าว มันไม่กันมันไม่กันกันไหมเนี่ย อ้าวไม่เติมเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยมาครับมันมา มันมาครับโถเกนทิลาคาชีอืมเราออกนอกธงเลยครับเลือดเราเยอะโถเกนโทซิกาอือปาดไปหนึ่งทีครับแตก มาเดี๋ยวเรารอเรารออืมเรารอหายติดมืออุ้ย ติดสั่นฮะโอ้โหเราต้องย่นครับ เราต้องใส่เหรียญย่นนะ โอ้โหเสียดายครับ เออมา เราเข้าธงไหนดีวะ ไม่มีธงให้เล่นนะเนี่ยเออเพื่อนดึงหน่อยดึงหน่อย เออดอทฮะมาไม่ใช่อะไรครับอืมแต่ถ้าว่าอยู่ในธงอ่ะ มันน่าจะไม่เกี่ยงหรอกว่าเป็นธงใครนะครับแต่ทีมเขามีหนวดขาวนะเออเขากด skill สองมาเรามีโอกาสติดสั่นนะครับเอ้ย ไอหมอนี่มันหายตัวว่ะ หมอนี่มันหายตัวว่ะ เออโทเกนอุ้ยหือ โอ้โหโดนตุ๋ย โอเคครับมาแล้วโอ้โห โดนตุ๋ยเมื่อกี้ไอหมอนี่ ทำกับข้าได้ลงคอ เองทำกับข้าได้ลงคอนะ เออแต่ทีมเขามีซันจินะมันล่องหนไอหมอนี่ เออมันล่องหนเรากันตรงนี้แล้วกันนะครับอืมให้เพื่อนเราจัดการไอตัวนั้นไปนะ เออดูทรงเดี๋ยวมันก็มาหาเราครับไอหมอนี่ มาขอหน่อยแล้วกันนะ สวยครับโทเกนที่ราคาชีอืมดอทมาขอเข้าธงหน่อยแล้วกันนะตีตีนี่ตีตีเอ้ยออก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 ผมออกธง เฮ้ยโทเกนที่ราคาชีโอ้โห มันกดดึงธงทันครับ ผมจะโดนโมะหัวไหมเนี่ยไม่โดนครับไม่โดน มาเลยดอทฮะนี่ไงเราเป็นไงเป็นไงอือหืออือหืออือหือเป็นไง ขอตีสักสอง step แปะแปะแปะโถเกนที่ราคาชีอืมไม่แตกครับเลือดเด้ง มันเลือดเด้งอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนทุบโดนทุบออกมานอกธงครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไร น้องเจงนิ่งครับดอทโอ้โหดอทไม่ทัน อือหือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโหโหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนลากโดนลากเราโดนลากดอทฮะเออตีครับตีตีตีเออโทเกนทีราคาชีอือหือเกือบแตกฮะโทเกนโทสึกะอือหือหมื่นสามโอ้โหไม่น่าทันครับเราดึงธงนี้นะ โอ้โหแล้วมันก็ดึงธงกลางอือหือแพ้ไปครับ โอ้โห เสียดายครับอือหือ อะไรวะเนี่ยมามาดูสกอร์กันโอ้โห เสียใจว่ะ เออ ดึงธงมาสองครับแล้วก็คิวไปสามนะเติมเกรดไปหนึ่งนะครับ <laughs> สายหมัดเติมเกรดเนี่ยเออไปไม่เป็นไรครับไปเดี๋ยวเราออกไป จบคลิปกันนะครับ โอเคครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับคลิปโคสึกิโอเด้งหมัดขาวของเรานะครับผมก็เพิ่งได้มารีวิวนะเพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้เปิดหานะครับอืมผมไม่ค่อยอินกับตัวใหม่ๆเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นโรเจอร์วิ่งอย่างเงี้ยผมมีครับแต่ผมไม่เล่นนะผม ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแล้วก็หนวดขาวอย่างเงี้ยแล้วก็โอเด้งอย่างเงี้ยเออ นั่นแหละก็ประมาณนี้นะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเออเอาตามความเป็นจริงเลยนะครับผมชอบ อี เอ็กซ์ ตัวเก่าๆมากกว่านะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับนะเออ ไอ ดี นี้ก็แจกไปตั้งแต่คลิปหนวดขาวแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมไว้เจอกันคลิปใหม่ครับบ๊ายบาย